จากภาพมุมสูงนะครับคุณผู้ชมจะเห็นลำคลองแม่สุกระยะทางกว่า สี่ร้อย เมตรที่ไหลผ่านพื้นที่บ้านหมู่หนึ่งตำบลแม่สุกอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาได้รับการจัดทำแนวพนังป้องกันตลิ่งเพื่อแก้ไขปัญหาการพังทลายของดินโดยการทำเขื่อนป้องกันตลิ่งที่มีลักษณะเป็นหินเรียงกันก็ทำให้เกิดความสวยงามของแนวคลองที่ไหลคดเคี้ยวผ่านหมู่บ้านอย่างสวยงามดูแล้วคล้ายกับที่คลองแม่ข่าถ้าคุณผู้ชมจำได้หรือว่าเคยไปเที่ยวครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สุกระบุว่าที่ผ่านมาลำคลองแม่สุกมีปัญหาการกัดเซาะตลิ่งจนทำให้คลองมีความทรุดโทรมก็ร้องของงบประมาณจากหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับเพื่อมาทำพนังป้องกันตลิ่ง จนเมื่อโครงการแล้วเสร็จก็พบว่ามีทัศนียภาพที่สวยงามจึงเตรียมจะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อครับซึ่งมีลักษณะคล้ายกับที่คลองแม่ข่าโดยเตรียมจะขออนุมัติงบประมาณปรับปรุงระยะทางเพิ่มอีกสามร้อยเมตร
จะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ได้นะครับ เรามีการออกแบบไว้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งของแม่สุกเนี่ยถ้าใครมาแอลเนี่ย ก็จะเป็นการตีแอลแบบต่อเนื่อง จะมีเป็นช่วงนะครับ ช่วงลิ้นจีนะครับ มาพักที่แม่สุกก็มีที่พักโฮมสเตย์นะครับถ้ามาพักที่แม่สุกก็มีตังเชื่อมไปทาง หมู่บ้านชาวเขาฝั่งบุเลาะผาแดง ครับไปจิม กาแฟนะครับ ของป่ากุเลาะตีขึ้นจือ
สำหรับแนวทางการพัฒนาคลองแม่สุกให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวภาคส่วนต่างๆได้ประชุมหารือกันจนได้ข้อสรุปนะครับว่าจะให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการน้ำตามผังภูมิสังคมจากพื้นที่ป่าต้นน้ำการบริหารน้ำจากอ่างเก็บน้ำแม่สุกอันเนื่องมาจากพระราชดำริการบำบัดน้ำเสียและก็การบริหารจัดการน้ำในลำห้วยคลองแม่สุกให้มีความใสสะอาดตลอดทั้งปีครับ ต้นแบบการพัฒนานั้นก็มาจากที่คลองแม่ข่าของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันนะครับคุณผู้ชมการพัฒนาริมคลองต่างๆเนี่ยไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเรื่องของน้ำเน่าเสียเท่านั้นแต่ว่านี่เป็นต้นแบบของการพัฒนาที่ต้องร่วมมือกับชุมชนเพราะว่าริมคลองต่างๆที่คุณผู้ชมเห็นนะครับทั้งสองจังหวัดแล้วก็ที่อื่นด้วยเนี่ยการจะไปพัฒนาริมคลองนั่นหมายความว่าบางทีต้องมีการเวนคืนที่ดินหรือว่าบ้านบางหลังของชาวบ้านที่อาจจะสร้างคล่อมอยู่หรือว่าชาวบ้านก็ต้องยอมที่จะเสียสละพื้นที่บางส่วนบริเวณบ้านของตัวเองเพื่อทำแนวคลองที่มั่นคงปลอดภัยขึ้นมาอย่างที่คลองแม่ข่าของเชียงใหม่ชาวบ้านต้องเสียสละพื้นที่หน้าบ้านประมาณสักสองเมตรเป็นแนวร่นเข้ามาครับทำให้จากเดิมที่มีปัญหาเรื่องของแหล่งเสื่อมโทรมน้ำเน่าเสียก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ใหม่และยังมีต้นแบบเรื่องของการจัดการแผนระยะยาวอีกว่าจะต้องแบ่งพื้นที่การพัฒนาแผนออกไปอีกหลายเรื่องเพราะว่าต้องการให้คลองนั้นสามารถใช้งานได้ยาวนานครับ